บุกป่าล่าพญาวานร ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่สอง เสียงเคาะประตูปลุกให้ข้าพเจ้าตื่นจากภวังค์หลับพร้อมกับความเพลียที่พุ่งเข้าเล่นงานในทันที อาจเป็นด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมาในหัวของข้าพเจ้าคิดตั้งคำถามแต่เรื่องของพรานก้อมากไปกระมัง ล่วงเข้าตีสามเศษจึงยังรู้ตัวว่าไม่หลับ แล้วก็มารู้ตัวอีกครั้งจากเสียงเรียกที่ว่าซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเกลอแก้วของข้าพเจ้าสันตินั่นเองที่เคาะเรียกอยู่ด้านนอกเหตุผลก็ด้วยเวลานี้สายมากแล้วเขายังไม่เห็นข้าพเจ้าลงไปทานมื้อเช้าอย่างที่นัดกันไว้ ขอโทษทีเถอะเกลอเอ๋ยการนอนไม่หลับจนเกือบหัวรุ่ง ข้าพเจ้าตอบตามจริงสันติมองมาด้วยแววตาเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัด ไหวไหมเล่าเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ก็ยังได้นาป่านั่นพญาลิงตัวนั้นคงไม่หนีไปไหนหรอกเกลอเอ๋ย พวกอยู่มาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยปีจะยกสำมะโนครัวหนีพอเราอยากเห็นก็ให้มันรู้ไป เขาว่าข้าพเจ้าปฏิเสธไปด้วยเสียงงัวเงียและบอกให้เขาจัดเตรียมของรอได้เลยขอเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงข้าพเจ้าจะลงไปพบที่ลานหน้าบ้าน นั่นแหละ เขาจึงปลีกตัวไปทว่ายังไม่วายหันมาถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง ตกลงไม่เลื่อน ไม่เลื่อนกำหนดการเดิม ข้าพเจ้าตอบปิดประตูแล้วจึงจัดการกับธุระส่วนตัวอันสมควรต่อไป แปดโมงเศษเราอันได้แก่ข้าพเจ้าสันติและพานก้อจึงพร้อมกันที่ลานหน้าบ้านผู้ใหญ่เริงโดยฝ่ายหลังจัดเตรียมรถเอาไว้คอยท่าแล้ว เพราะในช่วงแรกของการเดินทางไปยังป่าพญาลิงมีถนนดินแดงเลียบตามเขาขึ้นไปสะดวกพอสมควรแล้วหลังจากนั้นจึงเป็นการเดินเท้าซึ่งพรานก้อคะเนเอาวันเวลาไว้แล้วหากไม่มีสิ่งใดผิดพลาดคณะของเราจะไปถึงชายป่าพญาลิงในช่วงบ่ายของวันมะรืน เขตปกครองของมัน เอ่อ ของพญาลิงตัวนั้นอยู่ไกลปานนั้นเชียวหรือ ในแผนที่เห็นจะเดินการไม่พ้นวันด้วยซ้ำไม่ใช่หรือครับ ข้าพเจ้าถามอาการง่วงเหงา ที่แม้จะอาบน้ำแล้วก็ยังไม่หายไปไหนส่างเป็นปลิดทิ้ง นั่นแหละคือความลึกลับของป่าพญาลิงนาย ทางที่คิดว่าไกลดันใกล้ ทางที่คิดว่าใกล้กลับไกลโข พรานก็ว่าครั้นแล้วจึงปีนขึ้นท้ายกระบะสอดตัวเองเข้าไปชิดในเหลือที่ว่างไว้ให้แก่ข้าพเจ้าและสันติได้นั่ง ไม่นานรถกระบะที่ดูจะบุโรทั่งกว่าไอ้ขาวของข้าพเจ้ากลับแล่นได้ฉิวกว่าไปไหนๆก็พาเราแล่นปุเลงไปตามทางลาดยางที่เห็นจะไร้การบำรุงรักษามานานซึ่งข้อนี้สันติที่ไม่ใช่เจ้าของรถทั้งสองคัน อดเอ่ยปากหยอกไม่ได้ว่าเอาไอ้ขาวของข้าพเจ้ามาแลกกับปู่แดงที่นั่งกันอยู่ดีไหมนั่นพอให้ข้าพเจ้าพอยิ้มออกได้บ้างทว่าไม่นานอาการโครงไปโครงมาพร้อมกับลมเย็นที่ปะทะเข้าใบหน้าก็พาให้ข้าพเจ้าเข้าสู่ห้วงนิทราได้ไม่ยากเย็นนัก แม้จะอยู่ในท่านั่งและเสียงเครื่องยนต์จะกระหึ่มสักเพียงใดก็ตาม เมื่อตื่นเอาอีกครั้งก็เมื่อสันติสะกิดปลุกบอกว่าถึงที่หมายซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆของการเดินทางแล้วซึ่งในความรู้สึกของข้าพเจ้าอะไรมันจะเร็วขนาดนี้ใจอยากครวญอย่างเด็กน้อยว่าขออีกสักสิบนาทีขออีกสักงีบจะได้ไหมทว่ากลับต้องตื่นเต็มตาเมื่อเสียงในหัวซึ่งไม่ทราบว่าเกิดจากความวิตกถึงลิงเผือกมากไปหรือไม่ตั้งคำถามปานว่ามันไม่ใช่ข้อความจากก้นบึ้งของข้าพเจ้า ไม่อยากเห็นเราแล้วหรือ นั่นทำเอาข้าพเจ้าดีดตัวผึ่งจนทั้งสันติและพรานก้อที่กำลังช่วยกันขนของลงให้คณะลูกหาบซึ่งมารอท่าอยู่ที่นี่ตั้งแต่เย็นวานสะดุ้งตาม อะไร เสียง เมื่อครู่ใครพูด ข้าพเจ้าถามสันติผู้ตั้งกระทู้เสียงตื่นหันไปสบตากับพรานก้อก่อนจะหันกลับมาตั้งกระทู้กับข้าพเจ้าอีกครั้ง เสียงอะไร เสียงคนถาม ถามกันว่าไม่อยากเห็นเราแล้วหรือ แกได้พูดอะไรไหมสันติ หรือพรานหรือลูกหาบ ใจเย็นลงก่อนเกลอ เห็นกังวลเรื่องพญาวานรนั่นมากไปกระมังจึงหูแว่ว ไม่มีใครคนไหนพูดอย่างที่แกว่าเลย เรื่องนั้นยืนยันได้ อาจเป็นจริงตามนั้นข้าพเจ้าบอกตัวเองนั่งนิ่งอยู่อีกครู่จึงค่อยเคลื่อนตัวลงจากรถ และนั่นเองข้าพเจ้าจึงได้เห็นถึงความงดงามและร่มครึ้มของผืนป่ารอบกายทั่วอาณาบริเวณมีถนนดินแดงเพียงเส้นเดียวและมันสุดสายยังจุดที่เราจอดรถกันอยู่นี่ เบื้องหน้าของข้าพเจ้านอกจากพื้นป่าที่เรียงตัวทอดยาวตั้งแต่แนวตรงและขวางออกทั้งซ้ายขวาด้านหลังยังมองลงไปเห็นเบื้องล่างซึ่งมีหมู่บ้านสลับพื้นป่าและตัวเมืองที่เห็นเป็นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้น ข้าพเจ้าต้องยอมรับโดยดุษณีว่าไม่มีสักครั้งเลยที่จะรู้สึกชินชากับความเป็นธรรมชาติอาการมึนงงสับสนและง่วงเหงาที่รุมเร้าอยู่หายไปจนสิ้นไม่คิดว่าอีกไม่นานข้าพเจ้ากำลังจะพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ไร้ตึกรามบ้านช่องและความวุ่นวายและยังเผลอคิดในใจว่าแม้ไม่ได้พบป่าพญาลิงแม้ไม่ได้เห็นตัวกันขอเพียงได้เดินกินนอนมองความสงบร่มเย็นตามวิสัยป่าที่ไร้การรุกรานโค่นล้มเท่านั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเที่ยวชมในครั้งนี้ เพียงเท่านั้นหรือที่เจ้าต้องการ ไม่น้อยไปหน่อยหรือ มาคราวนี้ข้าพเจ้ามั่นใจแล้วว่าไม่ใช่อาการหูฝาดและไม่ใช่เสียงในหัวที่สั่งการให้คิดไปเองเช่นนั้น หากแต่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าจริงๆมีบางอย่างกำลังสื่อสารกับข้าพเจ้าอยู่และมั่นใจเหลือเกินว่าคงไม่พ้นพญาลิงตัวนั้น เปล่าเลยครั้งนี้ข้าพเจ้าไม่ถามใครและไม่ทำตัวตื่นตระหนกอย่างเมื่อครู่เพียงแต่ตอบตนเองในใจว่า เอาสิอยากเห็นสิขอดูสักหน่อยเถอะว่าลิงเผือกสวมเครื่องทรงดั่งหนุมานในวรรณคดีนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่และหน้าตาจะเป็นเช่นไรสามารถพูดคุยกันเหมือนที่ส่งกระแสจิตมาทักทายได้หรือเปล่า มาเถิด หากเจ้ามานะพ่อ นำมันมาคืนที่เดิม เราจะรอแล้วเราจะไม่เอาความใดๆอีก นั่นยิ่งช่วยย้ำชัดเข้าไปอีกว่าอีกฝ่ายมีตัวตนอยู่จริงย้ำชัดจนเนื้อเต้นและยังผลให้ข้าพเจ้าเผลอยิ้มออกมาจนสหายรักต้องท้วงว่าต้องการยาระงับประสาทหรือยาลดไข้หรือไม่ เห็นจะไม่สบายตามพี่ชายของข้าพเจ้าไปแล้วกระมัง ไม่แปลกที่สันติจะคิดแบบนั้นแม้เราทั้งคู่จะเป็นสหายรักกันมาตั้งแต่เด็กเขาอยู่แทบทุกช่วงชีวิตของข้าพเจ้าเช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าก็อยู่ในทุกช่วงเวลาสำคัญของเขาเช่นกันหากแต่มีความลับอย่างหนึ่งที่ข้าพเจ้าไม่เคยบอกเพื่อนรักคนนี้ ความลับที่มีเพียงข้าพเจ้าและพี่ชายเท่านั้นที่รู้ พรานก็นำทางเรามาตามคณะลูกหาบเดินเลียบเขาและค่อยๆชันขึ้นทีละน้อยชี้หมายว่าอย่างไรเสียคืนนี้ทั้งคณะของเราจะต้องพักค้างแรมกันยังลานตากดาวซึ่งจะถึงช่วงเย็นพอดีข้าพเจ้าและสันติหาได้มีความขัดข้องในข้อนั้นแต่อย่างใด สามชั่วโมงผ่านไปแม้ทิวทัศน์รอบกายจะสวยสดงดงามเพียงใด ทว่าสิ่งที่ตามติดไม่ต่างจากเงาคือความเหนื่อยล้าที่ร่างกายได้สัมผัส หลายครั้งที่ข้าพเจ้านึกถามตัวเองว่าบรรดาลูกหาบเขาเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนจึงสามารถเดินขึ้นที่สูง ทั้งที่สัมภาระบนบ่านั้นมากกว่าน้ำหนักตัวร่วมเท่า สำหรับข้าพเจ้าแล้ว เป้หลังขนาดแปดสิบลิตรยัดของใช้ส่วนตัวแยกจากที่ลูกหาบหามนำหน้าไปก็ถือว่าเต็มกลืนไหนจะปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติที่สะพายอยู่อีกเล่ายิ่งนานเข้าขาของข้าพเจ้าชักจะโอดครวญ ยกไม่ค่อยจะขึ้นเสียแล้วซึ่งอาการนี้ข้าพเจ้าไม่เคยเป็นมาก่อน พักเสียหน่อยเถอะนายหน้าซีดเต็มทนแล้วนั่น พรานก็ว่าซึ่งความเหนื่อยล้าทำให้ข้าพเจ้าไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองเดินช้าเพียงใดขณะลูกหาบเดินให้เห็นลิบๆยังส่วนที่ลาดชันกว่าแล้วค่อยลับหายไปกับพุ่มไม้และโขดหิน อีกไกลไหมครับพราน ข้าพเจ้าถาม พอสมควรครับนายอดทนอีกสักนิดพ้นเนินนุ่นไปทางส่วนใหญ่ก็ชันน้อยลงแล้ว ได้ยินแบบนั้นแม้แรงใจจะบอกให้ฝืนเข้าหน่อยทว่าแรงขากลับสิ้นไร้กำลังที่จะทำแบบนั้นได้ ที่สุดข้าพเจ้าจำต้องพักยังจุดนั้นตามที่พรานก้อแนะนำซึ่งข้อนี้เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่พอใจในตัวเองเอาเสียเลยและพานตำหนิตนเองที่ไม่มีวินัยรู้ว่าต้องเดินทางสมบุกสมบันแต่กลับเอาแต่คิดเรื่องที่หาทางออกไม่ได้เสียเวลาพักผ่อนไปร่วมครึ่งคืนและดูท่าแล้วอาการเหนื่อยล้าจะพาให้ข้าพเจ้ามาได้เพียงเท่านี้ ยอมเอ่ยปากออกไปยังไม่กลัวเสียหน้าว่าคืนนี้ขอพักที่ตรงนี้จะได้ไหม สีหน้าของพรานก็ดูแปลกไปเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาหันไปสนทนาบางอย่างกับสันติซึ่งชัดเจนว่าไม่อยากให้ข้าพเจ้าได้ยินเพียงแต่เวลานั้นข้าพเจ้าเหนื่อยเกินกว่าจะทักถามที่สุด จะว่าได้มันก็ได้อยู่หรอกนายแต่เห็นทีพวกลูกหาบคงไม่กล้ากลับลงมาที่นี่ค่อนข้างอันตราย จากอะไร เสือหมีหรือช้างป่า ผมมองไม่เห็นร่องรอยพวกมันเลย ข้าพเจ้าว่า ผีนาย ที่นี่ตรงนี้ผีดุนัก ท่านก็ตอบตามตรงและข้าพเจ้าก็เข้าใจตามนั้นเช่นกันหากแต่จะให้ทำอย่างไรได้เล่าในเมื่อสภาพร่างกายของข้าพเจ้าร้องบอกอย่างอิดโรยว่าเพียงก้าวเดียวก็ไม่เหลือแรงให้ซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน ต่อมาภาพเบื้องหน้าดูจะเหลืองซีดผิดไปจากที่มันควรจะเป็นและตามด้วยอาการเอียงวูบชัดเจนอย่างไม่ต้องสงสัยข้าพเจ้ากำลังจะเป็นลมสันติเองก็ไวปานวอกพุ่งตัวกระชากแขนข้าพเจ้าเอาไว้ได้ ก่อนจะทิ้งร่างกระแทกพื้นและกลิ้งถลายลงสู่ด้านล่างซึ่งหากเป็นเช่นนั้นอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นคงไม่ต้องพูดถึงการเดินทางคงต้องถูกหยุดไว้เพียงเท่านี้ยังไม่ต้องสงสัย ดูท่าคงไม่ไหวจริงๆ สันติครวญ แต่เอ เอายังไงดีเหรอพราน พระพาเซ่ดูท่าจะมีไข้เสียด้วย ผีมันจะเอานายพงไปเป็นบริวารของมันแน่ๆไม่ดีแล้วนายมา ช่วยกันหิ้วปีกขึ้นไปบนลานตากดาวก่อนจะค่ำเสียก่อนไม่อย่างนั้นจะวุ่นวายกว่านี้ ว่าแล้วข้าพเจ้าซึ่งแขนขาอ่อนแรงดังคนเป็นเปลี้ยก็ถูกพาตัวไต่ขึ้นตามเนินด้วยความทุลักทุเลและข้าพเจ้ากล้าสาบานว่าพยายามอย่างมากแล้วในการจะใช้เรี่ยวแรงของตัวเองเดินหากแต่ร่างกายกลับไม่ยอมฟังคำสั่งของสมอง ทุกอย่างไม่อาจใช้งานได้แขนขาราวกับเป็นเพียงซากร่างที่ถูกนำมาเย็บต่อกันให้ครบสมประกอบอย่างลวกๆข้าพเจ้าบังคับอวัยวะใดๆไม่ได้เลยนอกจากตาที่ทำท่าจะหรี่ปรือลงทุกขณะและกรอบไปมาได้เท่านั้น แล้วในจังหวะนั้นเอง ข้าพเจ้าก็ได้เห็นถึงพลานุภาพของผีป่าซึ่งพรานก็เคยเตือนเอาไว้ในช่วงกลางดึกและเมื่อครู่ที่ผ่านมาว่าแรงอย่างน่าใจหาย หญิงนางหนึ่งหน้าตาน่ากลัวกระบอกตาลึกโบแก้มตอบและไม่มีในตาเห็นเพียงความขาวและเส้นเลือดที่ผุดขึ้นจนน่ากลัว สวมชุดชนเผ่าสกปรกมอซอยืนหน้าเข้ามาหัวเราะเยาะในความทรมานที่ข้าพเจ้าเผชิญอยู่พูดภาษาเผ่าที่ข้าพเจ้าพอฟังออกอยู่บ้างจับประเด็นสำคัญที่หล่อนจะสื่อได้เพียง กูจะเอามึงซ้ำๆย้ำๆกระทั่งพรานก็ตวาดด้วยภาษาเดียวกันไปว่า ไป นั่นเองหล่อนจึงหายวับไปในอาการละลายไปกับอากาศปาขี้เถ้าที่ละลายน้ำ และทุกอย่างที่ข้าพเจ้ารู้สึกได้ก็ดับวูบไป ผ้าชุบน้ำที่ถูกบิดพอหมาดแล้วนำมาลูบหน้า ปลุกข้าพเจ้าให้ฟื้นคืนสติอีกครั้งภาพแรกที่เห็นคือสีหน้าเป็นกังวลของพรานก้อและสันติสหายรักต่อมาคือลูกหาบซึ่งล้อมวงอยู่กับไฟอีกกองอยู่ไม่ห่างกันนัก ผืนฟ้าเบื้องบนมืดสนิทประดับไปด้วยดาวระยิบอากาศเย็นจัดและปลอดโปร่งหายใจได้สะดวก อาการทั้งหลายแหล่ที่รุมเร้าให้ข้าพเจ้าเดินทางไม่ไหวในความทรงจำสุดท้ายเท่าที่จะนึกออกเวลานี้เหลือเพียงวิงเวียนศีรษะนิดหน่อยเท่านั้น เฮ้ย หวุดหวิดไปทีเดียวนะนายอีนางยี่มันร้ายนักหลายปีผ่านมาแล้วที่มันตายตรงตีนเขาไม่คิดว่าจะยังอยู่ ใครกันหรือครับยี่ที่ว่า ข้าพเจ้าถาม ผีตายโหงครับนายมันถูกรุมทำร้ายและตายที่ตีนเขาพะพาสิเอ้ย ห่างกันตั้งกิโลนี่คงชอบนายเข้าแล้วกระมังจึงเกาะหลังกอดคอหลบไม่ให้ผมมองเห็นจนมันแสดงตัวนั่นแหละ โชคดีที่ไล่ไปทันแต่คืนนี้นายคืนนี้มันจะมาอีกมันจ้องจะเอาใครแล้วไม่เคยมีรอดสักราย นางยี่ที่พรานก้อพูดถึงคือหญิงชาวปากากยอที่ถูกคนรักชาวกรุงลวงมาทำร้ายจนตายด้วยเหตุผลที่ข้าพเจ้าฟังแล้วก็ให้หดหู่นัก มันเป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่ควรทำแก่ผู้หญิงคนรักที่อีกฝ่ายยอมผิดผีหนีตามพร้อมทรัพย์สินไม่ควรกระทำแก่กันความแค้นที่รักมากหรือถูกหักหลังยังผลให้นางกลายเป็นวิญญาณอาฆาตสิงสถิตอยู่ยังตีนเขา ซึ่งจริงอยู่เองว่าถนนมีเพียงทางดินแดงเส้นเดียวหากแต่ด่านสัญจรโดยวิธีเดินเท้าจากหมู่บ้านในละแวกมีเห็นอยู่ประปราย วิญญาณของหล่อนสิงสู่และคอยล่อลวงเอาชายใดก็ตามที่หมายปองให้ตายตกตามกันไป และเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวผู้น่าสงสารนี้เวลาก็ล่วงผ่านมากว่าสิบปีแล้ว แม้ตัวพรานโก้เองยังคิดว่าหล่อนไปเกิดถึงไหนต่อไหนแล้วเพราะสัมผัสไม่ได้นอกจากวิญญาณอื่นที่วนเวียนอยู่เท่านั้น กระทั่งวันนี้วันที่หล่อนปรากฏกายอีกครั้งพร้อมเป้าหมายที่ระบุชัดว่าต้องการเอาข้าพเจ้าไปเป็นผัวซึ่งคิดมาถึงตรงนี้มันก็อดไม่ได้ที่จะเกิดอาการขนหัวลุกอย่างยากจะหักห้าม อากาศที่เย็นจัดจนซึมเข้าผิวกายคล้ายจะแช่ให้เลือดจับเป็นก้อนแข็งถูกไล่ด้วยชาสมุนไพรที่ไม่มียี่ห้อทว่าชาวบ้านพื้นถิ่นปลูกและต้มดื่มกันมาตั้งแต่สมัยก่อนเก่ามันช่วยให้ความเย็นในกายที่มีมากเกินไปของข้าพเจ้าค่อยๆคลายลงจนอุณหภูมิกลับเป็นปกติได้โดยไม่เร็วจนเกินไป ต่อมาข้าพเจ้าจึงสัมผัสความวิเศษของลานตากดาว มีหน้าเล่าเขาจึงตั้งชื่อเช่นนี้เพราะไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของม่านฟ้าหากไม่มีหมู่ไม้หรือสันเขาตัดเป็นเงาดำจะมองเห็นดาวนับล้านดวงส่องแสงระยับสวยงามราวกับภาพวาดจากปลายผู้กันของศิลปินชื่อดัง น่าเสียดายและคนน่าดีใจที่สถานที่แห่งนี้ไม่กลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปเสียเพราะหากเป็นแบบนั้นข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่าชาวบ้านพื้นถิ่นจะมีรายได้เข้ากระเป๋าไม่น้อยทีเดียวทว่าต้องแลกกับธรรมชาติที่ถูกทำลายลงตามวิสัยแหล่งท่องเที่ยวเช่นสถานที่ชื่อดังอีกหลายชื่อ ซึ่งป่าไม้และขุนเขาถูกรุกรานจนสัตว์ต้องปรับตัวเข้ากับมนุษย์เพื่อความอยู่รอดออกมาอวดโฉมให้เห็นอย่างชินชาและมันก็อาศัยอาหารการกินจากมนุษย์ไม่ต่างจากเผ่าพันธุ์เดียวกันที่ถูกขังอยู่ในกรงนั่นเอง นานเท่าใดไม่ทราบที่ข้าพเจ้านั่งเหม่อมองหมู่ดาวนับล้าน ที่ราวกับตนเองนั่งอยู่นอกอวกาศกระทั่งหูแว่วเสียงครวญเพลงของหญิงนางหนึ่ง ที่ชัดบ้างตามกระแสลมพัดมันเป็นเพลงที่หากในยามปกติคงมีทำนองไพเราะสนอหูเป็นเพลงที่ชาวชนเผ่าใช้ร้องจีบกัน หากแต่ในยามนี้มันเยือกเย็นจับจิตพร้อมอาการหนาวสั่นสะท้านเป็นระลอกที่กลับมาอีกครั้ง ชัดเจนแล้วเห็นจะเป็นนางยี่ผีไตโหงผู้แขนข้างนั่นเล่าที่กำลังฮัมเพลงเดินขึ้นดอยมาเพื่อรับเอาวิญญาณของข้าพเจ้าไปปรนเปรอความสุขให้สมแค้น แค้นที่ข้าพเจ้ารวมทั้งอีกนับสิบดวงวิญญาณชายก่อนหน้านี้ไม่รู้เรื่องรู้ราวใดๆด้วยเลย จังหวะนั้นข้าพเจ้าหันหลังกลับหมายจะพาตัวให้พ้นจากชายขอบของหน้าผาทว่าเท้าขวากลับถูกพันธนาการแน่นและตรึงเอาไว้เมื่อก้มลงมองภาพที่เห็นคือ มือที่ขาวซีดจากร่างที่ซีดพอกันกำเอาไว้และเจ้าของร่างก็ค่อยๆเหนี่ยวตัวขึ้นมาใช้ขาข้างนั้นของข้าพเจ้าเป็นหลัก ใบหน้าขาวซีดกระบอกตาลึกโบที่พบกันแล้วครั้งหนึ่งเมื่อตอนกลางวันค่อยๆโผล่ขึ้นมาจนได้ระยะ ก่อนเอียงหน้าส่งยิ้มอวดฟันฟางให้เห็นครบทุกซี่พร้อมกับคำพูดแสดงความต้องการประโยคเดิม กู จะเอามึง อาการที่ว่าถูกผีหลอกแล้วขาแข็งก้าวไม่ออกเป็นอย่างไรข้าพเจ้าได้สัมผัสมันกับตัวเองแล้วแม้ใจจะร้องบอกว่าให้กระชากขาออกมาเสียจากมือขาวซีดนั้นแต่ร่างกายกลับเป็นอัมพาตอีกครั้งซ้ำยังขยับใกล้ขอบผาเข้าไปเรื่อยๆเสียงหรืออะไรก็ไม่มีเล็ดลอดออกมาจากปากจะวากหรือวัวอย่างไรก็เงียบสนิท ความตายที่สามารถจินตนาการได้ว่าร่างคงร่วงลงกระแทกกับหิน นับครั้งไม่ถ้วนแล้วไปนิ่งอยู่เบื้องล่างฉายว่าให้เห็นในมโนสติชัดเจน เท้าของข้าพเจ้าถูกรั้งไปเรื่อยๆ เรื่อยๆกระทั่งอีกไม่เพียงจะถึงวาจะหลุดจากขอบผาโผล่ลงเบื้องล่างและนางยี่ข้าพเจ้าเชื่อว่าเป็นผีตนนี้ไม่ผิดแน่ก็ยิ่งเหนียวด้วยเรี่ยวแรงที่ยากจะทันไหว ใจข้าพเจ้านึกไปถึงพ่อแก้วแม่แก้วรวมทั้งกุศลกรรมที่เคยทำมาว่าหากยังมีขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากผีตนนี้ให้พ้นจากความตายที่ไม่บังควรนี้ด้วยเถิด แล้วจังหวะนั้นเองสองแขนอันทรงพลังของใครคนหนึ่งก็สอดเข้าใต้รักแร้และรั้งตัวข้าพเจ้าเอาไว้พร้อมๆกับที่พรานก็ถลันตัวไปยังขอบผาจัดการบั่นศีรษะและแขนท่อนบนของผีนางยี่ด้วยมีดเพียงฉับเดียว เสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยทั้งความเจ็บปวดและความแค้นของหล่อนค่อยๆแว่วหายไปยังเบื้องล่างอันมืดมิด และไม่มีเสียงกระทบหรือระกิ่งไม้ใบใดๆให้ได้ยินจนนิดเดียว ยังอยู่ดีไหมนายขวัญไม่หายกระเจิงไปไหนใช่หรือเปล่า พรานก็ถามข้าพเจ้าอยากตอบทว่าก็ทำได้เพียงนิ่งเงียบราวกับปากถูกเย็บเอาไว้ด้วยด้ายที่มองไม่เห็น อิติปิโสภควาเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะปัทวีเตโชอาโปสวาหะสวาหาย พรานก็ว่าพระคาถาบางอย่างแล้วเป่าพวดใส่หน้าข้าพเจ้าจังหวะนั้นไม่ต่างจากลมพัดวูบหนึ่งพัดเข้าหน้าและซัดเสียทุกพันธนาการที่มองไม่เห็นกระจัดกระจายไป ข้าพเจ้ากลับมาเป็นตัวของตัวเองและคำถามแรกที่เอ่ยขึ้นก็เพื่อย้ำความมั่นใจว่าข้าพเจ้าหาได้ละเมอไปเอง เห็นเห็นไหมเมื่อครู่เห็นกันไหม เห็นสิก็เห็นอยู่ตรงนี้แล้วดึงแกอยู่ส่วนพรานเขาก็ตัดฉับเสียหัวกระเด็นเห็นเต็มสองตาเลยทีเดียวล่ะแกเอ๋ย สันตินั่นเองที่เป็นคนใช้แรงรั้งข้าพเจ้าไว้และเป็นคนไขข้อสงสัยที่ข้าพเจ้าเพิ่งถามไปก่อนที่เราจะเร่งย้ายกลับมานั่งข้างกองไฟและพูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งมันทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกสับสนไม่น้อยทีเดียว ทั้งคู่เล่าว่าเห็นข้าพเจ้านั่งเหม่อมองดาวอยู่พักใหญ่กระทั่งเวลาล่วงเข้าสู่ยามดึกสงัดซึ่งสมควรแก่การพักผ่อนจึงเรียกด้วยความเป็นห่วงเพราะยิ่งดึกยิ่งหนาวอาการไข้ของข้าพเจ้าเองก็ยังไม่หายสนิททว่ากลับไร้เสียงตอบไม่มีแม้กิริยาอาการที่บอกว่าข้าพเจ้าได้ยินด้วยซ้ำ และนั่นเองประเด็นเรื่องผีนางยี่จึงหลุดมาจากปากของพรานก้อว่าเห็นทีข้าพเจ้าต้องหลงอยู่ในมนต์ของมันเสียแล้ว ทั้งคู่ปรีจากกองไฟที่พักตรงมายังข้าพเจ้าซึ่งไม่ทราบว่าไปยืนทำเก้เก้กังกังยังขอบผาได้อย่างไรทั้งที่ก่อนหน้านับเป็นวินาทีได้ยังเห็นว่านั่งนิ่งอยู่บนก้อนหินเหม่อมองฟ้าเบื้องบนอยู่แท้ๆ และนั่นเองคำว่าผีนางยี่มันลวงตาก็หลุดมาจากปากพรานก้ออีกครั้ง สันติพุ่งเข้าสอดแขนทั้งตัวข้าพเจ้าเอาไว้ และเขาก็เห็นอย่างชัดเจนว่าที่พื้นมีสิ่งใดอยู่ร่างของผีนางยี่ไม่คิดปิดบังอำพรางนอนราบกับพื้นมือข้างหนึ่งกำข้อเท้าของข้าพเจ้าเอาไว้ส่วนอีกข้างเหนี่ยวขอบผาและพยายามลากให้ลงไปด้วยกันด้วยระยะห่างนั้นไม่มีมนุษย์ทำได้ พรานก็ถลันตัวเข้าหาและฟันฉับจนทั้งแขนทั้งศีรษะของนางเกิดเด่นและหายไปทิ้งร่างปลิวคว้างลงเบื้องล่างพร้อมเสียงหวีดร้องโหยหวนซึ่งนั่นตรงกับที่ข้าพเจ้าเห็นและได้ยินทุกประการเว้นก็แต่ก่อนหน้าที่ทั้งคู่ยืนยันว่าเรียกข้าพเจ้าแล้วหลายครั้งเสียด้วยข้าพเจ้าก็ขอยืนยันขอสาบานด้วยเกียรติทั้งหมดที่ข้าพเจ้ามีว่าข้าพเจ้า ไม่ได้ยินเสียงเรียกจากใครทั้งสิ้น เรื่องที่ข้าพเจ้าถูกผีนางยี่พยายามเอาไปอยู่ด้วยถึงสองครั้งและครั้งหลังยังหนักหน่วงรุนแรงนางใช้อำนาจที่มีสะกดจนแม้แต่พรานก้อที่ได้ชื่อว่าเป็นจอมพรานมีอาคมขลังยังถูกลวงลือหึงหึงดังมีกลิ่นผึ้งในหมู่ลูกหาบพรานก้อกลดาด้วยภาษาชนเผ่าทว่าข้าพเจ้าก็พอฟังออกในทำนองว่าให้เงียบปากและนอนกันเสียดึกมากแล้วหากพรุ่งนี้มีใครอิดออดรับรองว่าจะไม่ได้ค่าจ้างสักสตังค์เดียว ซึ่งข้อนี้ข้าพเจ้ามารู้ทีหลังว่า เขาจัดการมอบเงินค่าจ้างที่ว่าให้บรรดาเมียเมียของลูกหาบเรียบร้อยตั้งแต่เย็นวานแล้วนั่นก็ด้วยแต่ละคนไม่ติดเหล้าก็ใบเขียวๆซึ่งมีแต่ผลาญเงินที่ควรค่าจะนำไปจับจ่ายอย่างอื่นและด้วยเจ้าตัวเป็นพรานที่ใครๆต่างก็เคารพเสียงพูดคุยเกี่ยวกับอาถรรพ์ที่เพิ่งได้พบกันนั้นจึงค่อยเบาลงทว่าก็ยังมีอยู่ เห็นว่าเที่ยวป่ามาหลายที่นายไม่มีของดีกันผีกันสางติดตัวบ้างหรือ พรานก็ถามข้าพเจ้าล้วงเอาพระเครื่องที่แขวนติดตัวมาตั้งแต่เด็กให้ดูเจ้าตัวพินิจอยู่ครู่ก็ถอนใจ แสดงว่าขวัญตกอาการแบบนี้พระแท้ก็เอาไม่อยู่หรอกนาย ที่เขาพูดนั้นก็มีเหตุผลทว่ามันก็ฟังคล้ายเจ้าตัวจะบอกเป็นในว่า หลวงพ่อที่ข้าพเจ้าติดตัวคล้องเอาไว้นี้เป็นของปลอมเก๊ตั้งแต่ปากซอยก็มิปาน แล้วมีวิธีแก้ไหม สันติถามด้วยความเป็นห่วง มีครับนายสันติแต่ต้องเป็นพรุ่งนี้ปากผมกินพริกกินเกลือไปแล้วอีกอย่างตะวันตกดินไปนานแล้วด้วยทำไปก็ไม่มีผลที่พ่นที่พล่ามก็เพียงลมปากและน้ำลายเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นแม้จะต่างคนต่างฝืนแต่เราก็จำต้องซุกตัวเข้าใต้ผ้าใบกันน้ำค้างและพยายามข่มตาให้หลับ และมันก็สำเร็จในที่สุดซึ่งข้าพเจ้าไม่ทราบว่ามันเป็นเวลาใด